เมื่อเพื่อนมาร์คกับเพื่อนมิกพูดถึงกัน Special Ep
ผมเล่นเป็น ยังไงยังไงดีครับใครครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเป็นเป็นตัวละครไหนเออมาร์คภาคินอะไรเงี้ย
เออเป็นพี่มาร์คดีกว่า
<laughs> ใช่สไตล์มาใช่
แต่พี่มาร์คหล่ออ่ะ
อุ้ย
นะฮะจริง
ชมกันอย่างนี้เลย มาร์คเขาคงไม่ว่างตอนนี้เขาตีกับมิกซิลอยู่
เฮ้ยเต้า ฮัลโหล ข้ามเดี๋ยวนี้แคทเธอรีนยิงมัน ปัง
เธอหน้าเหมือนข้าวตังอาตี๋ของผม ใครวะ
ปีปลาครับปีปลาครับครับครับมาลีปลา
จริงเหรอ
เอาเลยเอาเลยเฮ้ยทำไมล่ะ
กูผิดกูก็ขอโทษตลอดแหละ
กูไม่เคยเห็นมึงขอโทษเลย
ก็กูไม่เคยผิดนี่